สวัสดีครับสมาชิกท่านผู้ชมทุกท่านสำหรับคลิปนี้ผมจะมาคำนวณเด่นล่างสูตร C ชน4สูตรให้ชมกันนะครับ มันจะมารับชมเรามาดูคำเตือนกันก่อนนะครับ คำเตือนคลิปวิดีโอนี้จะทำเพื่อความบันเทิงและสนับสนุนฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่มีใครรู้ได้ว่าเลขจะออกอะไรตัวเลขที่ได้จากการคำนวณเป็นการคาดเดาไปตามสูตร โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วยนะครับ หากชอบแนวทางแบบนี้ก็ฝากกดติดตามกดกระดิ่งการแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่อง สูตรหวยไทย956 โชคดีครับต่อไปเรามาเริ่มคำนวณกัน ดูนะครับ ตามสูตรนี้เนาะ มาของสูตรก็จะเป็น สูตร C นะครับเนาะ C เป็นอย่างไรมาดูกันนะครับ ไม่สูตร C เนาะ C 1 C 2 C 3 C 4ผลจากการคำนวณเมื่อที่แล้วมีหลุดมีเข้าเนาะ 4 5 6 8คือตัวนี้นั่นเองนะครับ C 1 9 1 2 3 4คือตัวนี้นั่นเองนะครับ แต่ก็1 2 3คือตัวนี้นั่นเองนะครับ แล้วก็0 4 6 7คือตัวนี้นั่นเองนะครับ มันหลุดนะแต่ผมมาพิจารณาใช้งานได้นะถ้ามาใช้งานได้เป็นอย่างไรอย่างแบบนี้นะยกตัวอย่าง อันนี้4ตัวนะครับยังไม่ได้ปรับใช้งานนะครับ4ตัว น้อยนะครับมันหลุด อีกหนึ่งงวดตำแหน่งเดียวกันถึงจะปรับเป็น5ตัวใช้ เอง ตัวนี้ หลุดตัวนี้เนี่ยเดี๋ยวถ้ามันมีหลุดตำแหน่งเดียวกันก็จะปรับเพิ่มนั่นเองหลุด วันนี้หลุด ที่มันหลุดตำแหน่งนี้ปรับเพิ่มยังหลุดอีกก็จะเป็น5ตัวยังไม่หลุดหลุดงวดแรกงวดนี้นั่นเองนะ4ตัวจะหลุดอยู่2เพราะว่าผมใช้เน้น5ตัวนะ ยืน5ตัว จะปรับถึง5ตัวนะครับ อันนี้ก็ปรับเพิ่มตำแหน่งนี้ ก็จะปรับโค้ดด้วยตำแหน่งนี้นั่นเองนะครับ นี่ ส่วนนี้ปรับโค้ดตำแหน่งนี้ปรับเพิ่มโค้ดตำแหน่งนี้ก็จะปรับโค้ด ตำแหน่งนี้แล้วก็ตรงนี้เอาลืมปรับตำแหน่งนี้เนาะ0 0 1 3 0 1 3 4 5จะเป็น 0 1 3 4 5 ตัวนี้จะปรับ2จุดนะมันหลุดตำแหน่งนี้นั่นเอง8จะมันหลุดตรงตำแหน่งมันหลุดตรงตำแหน่งกับสูตรนี้ด้วยนะ มันหลุดมัน1งวด2งวดแล้วก็3งวดแล้วตกตำแหน่งกับตำแหน่งนี้นั่นเอง1เข้า1 8เข้า มันหลุด2งวดไม่ตรงกันแล้วมันมาตรงงวดที่3แล้วก็ปรับตรงนี้มันจะได้หลุด แค่งวดเดียวนั่นเองนะครับ5ตัวหลุดงวดเดียวสูตรนี้ ปรับโค้ดจุด2ปรับโค้ด2จุด ปรับโค้ด2จุดนั่นเอง มันก็จะได้หลุดแค่งวดเดียวใน5ตัวนั่นเองเทคนิคการใช้งานของผมแบบนี้เนาะ อาจจะไม่ทิ้งเลยนะ ใช้งานได้ แล้วก็มียืนด้วย จุดเด่นนี่ยืน5ตัวเนาะนั่นเองนะครับ ยืน5ตัวส่วนมาครบยืน8ตัวแล้วก็สูตร ต่อไปสูตร ตรงจะยืน6ตัวนะครับนี่นะครับ8ตัวใช้ไปลุไป ยังใช้งานได้อยู่ก็ใช้ไปนั่นเองนะครับเนาะ อันนี้มันหลุด7 8ใช่ไหมล่ะ มันก็บวก0 0บวก7ได้7ก็7 8อย่างนี้เนาะ6บวก7ได้3ก็เป็น3 4เนี่ยก็เพิ่มมา2ตัว เพิ่มมาใช้งาน ให้มัน4สูตรให้มันเป็น4สูตรได้นะเป็นเทคนิคการใช้งาน ใครไม่ใช้งานก็พักงานก็ได้นั่นเองนะครับเทคนิคผมใช้งานนี้เนาะ แล้วก็ ตัวนี้ปรับ5ตัวแล้วเข้า8ตรงนี้เนาะ ไป9 1 2 3ก็ได้ตัวเดิมไป9 1 2 3นั่นเอง5ตัวก็จะยังไม่หลุดนั่นเอง คือตัวนี้ไป9 1 2 3ไป9 0 4 6 7ก็คือตัวนี้นะก็คือ7ก็5บวก2ได้7 7 8นั่นเอง4บวก2ได้6ก็6 7นั่นเอง มันจะมาตำแหน่งที่มันมา2ตำแหน่งนี้นั่นเอง กันมันมาตำแหน่งเดิมอย่างนี้ แล้วก็ ถ้านำมาใช้งาน ถ้ามันไม่กลับมาเข้าเดิมมันจะมาเข้าตำแหน่งนี้เราไม่รู้นะ ก็เลย วิธีการใช้งานก็เอาตำแหน่งที่มันหลุดมาใช้งานต่อนี่ก็ถัดไปได้นั่นเองถ้าไม่พักงานแล้วก็ เอาตำแหน่งที่มันหลุดมาใช้งานนั่นเอง ใช้งานด้วยนั่นเองเทคนิคการใช้งานแบบนี้นะ ทำไมถึงขีดก็คือเทคนิคการใช้งานแบบนี้นั่นเองนะครับ แต่ถ้าเอามาแค่สูตรเดียวมันจะเยอะนั่นเอง จะประมาณได้ประมาณ30กว่าชุด นี่จะได้ประมาณ30กว่าชุดนะ4ตัวนี่จับสูตรเดียวได้30กว่าชุดนะ ถ้าไม่มีตัวชน ถึงเอาตัวนี้มาชนด้วยถึงมันจะเยอะตัวมันก็จะเหลือน้อยชุด มันก็จะเหลือไม่ถึง30ชุดนั่นเอง เอาสูตรนี้ที่มันเดินไม่หลุดนั่นเอง สูตรเดียวมาจับมันก็ได้30กว่าชุดนั่นเองนะครับก็จะได้น้อยชุด ได้เยอะตัว นั่นเองนะครับเนาะ จับทีเดียว4สูตร อย่างนี้จาก30กว่าเมื่อจะน้อยชุดนะนี่ กับ3สูตรนี้ไม่ชนอีกจาก30กว่าชุดมันก็จะเหลือไม่ถึง30ดังนี้นั่นเองนะครับ วิธีการจับหาตัวเลขที่ชนก่อน0 1 0 1 2 3นี่ชนแค่2สูตรนะ0 2 1 2 2 2 3 2 2สูตร4 6 8 9ชนกันที่4 6 8 9ชนกันที่3สูตร4มี1 2 3นี่6มี1 2 3 8ชน1 2 3อันเอง9ชน1 2 3อันเอง1กับ5ชน ใน5กับ7ชน1สูตร5มีสูตรเดียว7มีสูตรเดียว5มีสูตรเดียว7มีสูตรเดียว ฉะนั้นคู่57กับ75ไม่น่ามา2ตัวล่างนะ แต่อาจจะมาเหมือนงวดที่แล้วนะ เอา8 8 9มาตัวเดียวดันเข้ามุหลุดเยอะ แต่นานทีนานนานนานครั้งมันจะมานะ มันจะมา ตัวน้อยสุดมันจะมานี่มัน คือ เขาเรียกมันมายากนั่นเอง ถ้าไม่ฟลุกมาจริงๆไม่มานะ เดี๋ยวผมคัดออก จะมาไม่มาไม่รู้ผมคัดออกแล้วคู่นี้นะข้างล่าง คัดออกสำหรับ EP นี้นั่นเอง คัดออก คู่นี้อ่อนกำลังสุดนั่นเอง มัน775คัดออกนั่นเอง7755นี่คัดออก77กับ55นี่คัดออกล่างนะ ในพีสุดท้ายจะคัดออกนะ มาดูวิธีการจับกันเลยนะครับ0ชน2สูตรนี้ก็สูตรที่มี0มาชนกันก่อน4 5 6 8ชนที่8ก็08คือตัวนี้1ชน2สูตรนี้4 5 6 8ชน ที่4 6 8ก็จะเป็น1 4 1 6 1 8 4 1 6 1 8นั่นเองนะครับ แล้วก็2 2ชน2สูตรนี้4 5 6 8ชนที่4 6 8 2 4 2 6 2 8 2 4 2 6 2 8นั่นเอง4ชน1 2 3สูตร ที่มี4จับเลย4 4 4 9 4 1 4 2 4 3ไม่ใช่สิ4 8 4 9 4 1 4 2 4 3 4 8 4 9 4 1 4 2 4 3นั่นเอง6 6มี1 2 3สูตร ที่มี6 6 8 6 9 6 1 6 2 3 8 6 9 1 6 2 6 3นั่นเอง8 1 2 3 4 8 8 9 8 0 8 1 8 2 8 6 8 9 8 0 8 1 8 2 8 6แล้วก็3 8 4 8 3 8 4ทำเองตัวนี้จับซ้ำแล้วเราก็ไม่จับเอง9 1 2 3 9 4 9 5 9 6 9 8 9 4 9 5 9 6 9 8เนี่ยจับซ้ำกันเราไม่ต้องจับซ้ำมันเองครับมีเทคนิคการจับเนาะ นั่นเองนะครับ3 EP แรกของลากผมจะทำเป็นสูตรกรรมการนะครับคัดในทุก EP เหมือนเดิม นี้ ชนทุก EP มันจะเป็นตัวนี้ สีเหลืองบวก สีเหลืองบวกสีส้มเอ้ยสีเหลืองบวกสีชมพูเนาะ นี่คือชนทั้ง3 EP เดี๋ยวให้ เทียบให้ชนกันนะครับเป็นอย่างไรว่า3 EP เหลืองบวกสีส้มชน มีแค่1 2 3 4 4ชุดนี้จะชนที่3 EP นะครับ สีชมพูชน2ใน3 EP สีเหลืองชน1 EP อย่างไรมาชมกันนะครับ EP ที่3เนาะ ที่1ที่2สีเหลืองก็จะชนแค่เฉพาะ EP เดียว คือ EP ใคร EP มันเช่นสีเหลือง EP ที่3ก็จะมีในเฉพาะ EP ที่3 EP ที่2ไม่มีนั่นเอง EP ที่1ไม่มีนั่นเอง เช่น08 EP ที่3ก็จะไม่มีที่ EP ที่1ก็จะมี08 EP ที่2ก็จะมี08นั่นเองเพราะมันมา1ใน3เนี่ยยกตัวอย่างง่ายๆนะ เช่น เองนะครับ มี69สีเหลืองก็จะมีใน EP เดียว EP ที่3 69ก็จะไม่มี EP ที่1ก็จะไม่มี69 EP ที่2ก็จะไม่มี69นี่เอง หรือ12เป็น EP ที่1สีเหลืองก็จะมี1ใน3 EP ก็จะมี EP เดียวคือ EP ที่1 1 2ก็จะ EP ที่2ก็จะไม่มี1 2นี่ EP ที่3ก็จะไม่มี1 2นี่คือสีเหลืองหมายถึงว่าชน1ใน3 EP แบบนี้นั่นเองครับ และ 2 ใน 3 EP อย่างเช่นสีชมพู2 ใน 3 EP 16ก็จะมีใน EP ที่1กับ2หรือ1กับ3หรือ2กับ3นั่นเองนะครับแค่2 EP จะไม่มีครบ1ถึง2 1 1 1ถึง3นั่นเองเช่น16 16อยู่ EP ที่3และ16อยู่ EP ที่2ที่2แต่ EP ที่1จะไม่มี16นะ EP ที่1จะไม่มี16นั่นเองไม่มี16นี่คือความหมายของมาใน2ใน 3 EP นั่นเองนะครับสีชมพูเนาะและความหมายของมาใน3 EP 1ถึง3ก็จะเป็นสีนี้เนาะบวกกันสีเหลืองบวกสีส้มไอ้สีเหลืองบวกสีชมพูกลายเป็นสีส้มนั่นเองจะมี14 18นั่นเอง42 48 4ชุดนี้จะชนใน3 EP เลยนะครับนะขอดูนะอยากจะให้เอง14 18 42 48นะ14 18 42 48นั่นเองEP ที่2 14 18 42 48นี่ครับ EP ที่3นี่14 18 42 48นั่นเองมาชนกัน3 EP นั่นเองนะครับสีนี้นะ3 EP 3 EP หรือ3ใน3 EP เลยนั่นเองนะครับ2ใน3 EP เป็นสีชมพูอันนี้นี่นี้ก็เป็น EP ที่3แล้วนะครับเนาะ3 EP นี้จะเป็นสูตรกรรมการคัดเด่นใน EP ที่4ขึ้นไปก็อยากใช้3 EP นี้เป็นสูตรกรรมการคัดเด่นนะครับส่วน EP นี้ก็เป็น EP ที่3แล้วนะครับใครไม่ทันคลิปไหนก็ให้กดที่ชื่อช่องสูตรหวยไทย956นะครับแล้วกดคำว่าวิดีโอ1ครั้งก็จะเห็นคลิปทั้งหมดไม่ตกข่าวนะครับมีหลายสูตรให้เลือกใช้ชมกันนะครับชอบสูตรไหนก็เลือกใช้สูตรนั้นชอบชุดไหนก็เลือกใช้ชุดนั้นให้ตามใจชอบเลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับขอให้สมาชิกท่านผู้ชมทุกท่านจงโชคดีครับ